สวัสดีค่ะบิวตี้นิสสันนัทออโต้คาร์สาขาสำนักงานใหญ่ค่ะ วันนี้บิวจะมาแนะนำแนวคิดหรือวิธีปฏิบัติ ที่จะทำให้ลูกค้าประทับใจ ไว้วางใจในแบรนด์นิสสันและตัวของเราเองค่ะ ข้อแรกเลยค่ะ เราต้องแนะนำที่ตัวเราเองนะคะว่า เราจะทำให้ลูกค้าไว้วางใจโดยการยิ้มแย้มนะคะ ต้อนรับอย่างให้ลูกค้าประทับใจ และเราดูแลลูกค้าให้เปรียบเสมือนหนึ่งในครอบครัวของเราเองค่ะ สำหรับข้อ 2 นะคะ เราสร้างความเชื่อมั่น โดยการบริการหลังการขาย และเรามีโชว์รูมทั่วประเทศค่ะ และยังมีช่างผู้เชี่ยวชาญ คอยให้คำปรึกษาลูกค้าเป็นอย่างดีค่ะ และสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะนิสสันยังสร้างความเชื่อมั่นจากรุ่นสู่รุ่นมากกว่า 70 ปี โดยเราพัฒนาเทคโนโลยีและระบบความปลอดภัย เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อลูกค้าค่ะ